จริงๆผมบอกน้องซีว่าผมอยากขายให้ได้ภายในเดือน2เดือนนี้เลยนะผมอยากรีบย้ายบ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้ก็เร็วกว่าที่ผมคิดเร็วประหนึ่งว่าเพิ่งฝากขายวันอาทิตย์ในวันพุธมันโทรมาแล้วบอกขายบ้านได้แล้ว3วัน คิดในใจกูขายถูกไปเปล่าวะแต่ก็โอเคเพราะผมพอใจราคานั้น สวัสดีครับชื่อเป้าครับก็ขายบ้านกับ Bangkok Asset นะครับก็หมู่บ้านอาริยากับน้องซีครับผม ก็คือผมอยากซื้อบ้านใหม่ครับแต่ว่าบ้านเก่าก็ยังมีภาระอยู่ ก็เลยอยากให้ทาง Bangkok Asset เนี่ยมาช่วยรีบขายบ้านเก่าผมทิ้งไปเพื่อผมจะได้ไปซื้อบ้านใหม่ได้ คือมันจะมี Facebook ของหมู่บ้านอยู่ครับแล้วซีก็อยู่ใน Facebook ของหมู่บ้านในนั้นแล้วเขาวันนึงเขาก็ไปโพสต์ใน Facebook ว่าเฮ้ยใครมีบ้านอยากขายมาบอกนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็วันนั้นผมก็กดเข้าไปดูจะไปหาของกิน พอดีไปเห็นอันนี้พอดีเลยก็เลยเฮ้ยเปลี่ยนจากของกินไปขายบ้านดีกว่าผมก็เลยไปขายบ้านเลยฮะก็เลย direct message ไปหาเขาเพื่อ contact กันเพื่อขายบ้าน ครับ ถามมาก่อนว่าเขามีต้นสังกัดที่ไหน แล้วพอเขาบอกชื่อเป็น Bangkok Asset เนี่ยเดี๋ยวนี้มันง่าย Facebook มันมีก็เลยกดเข้าไปดูดิว่า Facebook นี้เป็นยังไงมีคนติดตามเยอะไหมมีความน่าเชื่อถือไหมมีคนเข้ามาคอมเมนต์อะไรดีๆหรือเปล่าหรือว่ามาชมหรือเปล่า ก็ส่วนใหญ่ก็เห็นแต่คำชมนะครับผมก็เลยตัดสินใจคุยกับเขาต่อว่าเขามีสังกัดชัดเจนนะไม่ได้แบบ อิสระจนแบบน่ากลัว ครับ โดยปกติผมก็คิดว่าถ้าเป็นสมัยก่อนผมเคยขายบ้านเมื่อสัก 10-20 ปีที่แล้วก็คิดว่าใช้เวลาระดับหนึ่งประมาณครึ่งปีถึง1ปีแต่ผมไม่ได้ขายบ้านมานานแล้วแต่ผมก็รู้ว่าด้วยเทคโนโลยีด้วยโซเชียลสมัยเนี้ยมันก็ต้องเร็วกว่าที่ผมคาดหวังจริงๆผมบอกน้องซีว่าผมอยากขายให้ได้ภายในเดือน2เดือนนี้เลยนะผมอยากรีบย้ายบ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้ก็เร็วกว่าที่ผมคิดเร็วประหนึ่งว่าเพิ่งฝากขายวันอาทิตย์ในวันพุธมันโทรมาแล้วบอกขายบ้านได้แล้ว3วัน คิดในใจกูขายถูกไปเปล่าวะแต่ก็โอเคเพราะผมพอใจราคานั้น ก็ถือว่าดีมีเจ้าที่มาหาที่บ้านตลอดก็คุยกันตลอดนะครับไม่ได้หายไป ก็มีคนคอยคอนแทคก็โชคดีด้วยแหละว่าที่น้องเขาเนี่ยบ้านก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน มันก็เลยแบบติดต่อกันได้ง่าย ตอนเย็นเลิกงานบางคนเราไม่สะดวกก็บอกรอหน่อย 2-3 ทุ่มก็โอเคมาหาเราได้ ตอนเช้าจริงๆ 8-9 โมงก็แวบมาหาได้อะไรอย่างเงี้ยครับ เชื่อเถอะครับว่าขายเองคุณก็ติดป้ายที่หน้าบ้านคุณมีแต่เพื่อนบ้านคุณที่เห็นบ้านคุณนะครับไม่มีใครมาซื้อหรอกครับฝากกับโบรกเกอร์ Bangkok Asset นะครับมั่นใจขายได้ไวขายได้เร็วแน่นอนครับ ขอบคุณครับ ส่วนตัวก็ชื่นชมน้องเขานะครับว่าเขาก็เป็นคนที่พยายามจะประสานงานระหว่างทั้งผู้ขายผู้ซื้อครับให้ได้ประโยชน์ที่พึงพอใจกันทั้งสองฝ่ายเลยนะครับแล้วก็ เวลาของเขาก็ยืดหยุ่นระดับหนึ่งในการที่เขามา support เราแล้วก็ support ของทางผู้ซื้อ ก็ชื่นชมครับขอให้เขาทำงานนี้ต่อไปจะให้ดีก็ลาออกจากงานประจำมาทำอันนี้เต็มตัวเลยก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ